สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน Car Dealership Tycoon นะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นคลิปที่ผมได้อัดไว้ช่วงกิจกรรมเข้ามาใหม่นะฮะ แต่ว่าเพิ่งมีเวลาอัพนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของอัปเดตล่าสุดจริง ๆ แล้วนะฮะ ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอัปเดตที่เดินทางมาถึงซีซั่นห้าแล้วนะฮะสำหรับการเก็บ trophy เพื่อรับรถฟรีนั่นเองนะฮะ ในกิจกรรมนี้เนี่ยมีเวลาให้เราเนี่ยถึง สามสิบห้า วันเลยนะครับ พร้อมกับของรางวัลรอบนี้มีรถมาแจกถึง สี่ คันเลยนะฮะ แต่ละคันเนี่ยก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับรถแต่ละคันในรอบนี้ และก็ในส่วน season pass ในรอบนี้เนี่ยก็จะมีรถให้เราถึง สอง คัน พร้อมกับ body kit อีก หนึ่ง อันนะครับ สิ่งที่เข้ามาใหม่ในรอบนี้อีกอันนึงนะครับ นั่นก็คือในส่วนของสนามซีซั่นห้าตรงนี้นะครับสำหรับสนามนี้เนี่ยจะเป็นสนามแข่งรถที่อยู่ตรงท่าเรือตรงนี้นั่นเองนะฮะ โดยที่รอบในการแข่งขันเนี่ยก็จะมีรอบเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สี่ รอบแบบนี้เลยนะครับ คือบอกได้เลยว่ากิจกรรมในรอบนี้เนี่ยก็เหมือนกับการเก็บ trophy เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะยังมีในส่วนของภารกิจที่เราสามารถทำต่อวันได้ตรงนี้นะครับสำหรับสนามตรงนี้นะครับ เรามาดูกันนะฮะว่าจะมีเส้นทางยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เนี่ยขับออกมา อ๋อ ถนนเนี่ยก็จะขึ้นมาด้านบน โอ้ยเลยนะฮะ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามาในโกดัง เข้ามาในโกดังเสร็จแล้วออกมาทางด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นการวน โอ้โห ถนนเนี่ยค่อนข้างแคบนั่นเองนะฮะ คือจะมีทางซิกแซกแบบนี้นะครับ ขึ้นคอนเทนเนอร์วนกลับออกตรงนี้ โอ้โหรถแรงเกินนะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นของท่านผู้ชมนั่นเองนะฮะ คือคันนี้ผมซื้อไม่ทันต้องขออภัยจริงๆในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ไม่มีเวลาเลยนะครับ โอเค สนามก็จะวนประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่โอ้ผมนี่หลุดโค้งตรงนี้ตลอดเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับ ทางเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนั่นเองนะฮะทำให้เราเนี่ยมีความท้าทายเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะฮะสำหรับสนามนี้นั่นเอง และก็ในรอบนี้เนี่ยก็จะมีรถ limited เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งมูลค่าของรถคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้ด้วยความเร็วที่ให้มาเนี่ยสูงถึง สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Handling นะครับอยู่ที่ แปดจุดแปด นะฮะ แล้วก็การขับเคลื่อนเนี่ยเป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อหลังนั่นเองนะฮะ อีกทั้งเรายังได้เงินในร้านขายรถเนี่ยประมาณนะฮะ เจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง วินาที และเราก็จะได้เงินในการขับรถเนี่ยต่อ หนึ่ง ไมล์เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเงินที่เพิ่มให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ สิบสาม ล้านเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะฮะสำหรับรถ limited ที่ค่อนข้างสวยด้วยนะครับคันนี้ คืออัปเดตนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ ไม่มีการหาของหรืออะไร แค่เราขับรถแข่งในสนามเพื่อเก็บสะสม trophy เนี่ยเราก็รับรถฟรีไปเลยนะฮะ บอกได้เลยว่า map Car Dealership Tycoon เนี่ยแจกแล้วแจกอีกแจกต่อนั่นเองนะฮะเฮ้ยคุ้นๆจังเลยนะอันนี้ สำหรับโค้ดใหม่ในรอบนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับกรอกว่า Season ไฟว์ แบบนี้นะฮะ เราจะได้เงินสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยนะครับสำหรับโค้ดในรอบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ที่ยังติดตามรับชมกันอยู่ ขอบคุณจากใจมากๆเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วก็ขอบคุณที่ให้ยืมรถคันนี้ด้วยนะครับ